สวัสดีครับ พวกเราอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดประชาชนอำเภอเปือยน้อย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเปือยน้อย
สวัสดีครับ ผมนายกฤษดางบานแย้ม และนายรัชสิทธิ์สมอลี วันนี้พวกเราจะมาส่งเสริมการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ห้องสมุดประชาชนอำเภอเปือยน้อยมีหนังสือพร้อมให้บริการแก่ทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแนะนำหนังสือพระราชนิพนธ์ม่วนซื่นเมืองลาว พระองค์ทรงเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาว เสด็จไปทอดพระเนตรเมืองปากแต และปากซอง เมื่อวันที่ 11 เมษายน 2535 เสด็จไปเวียงจันทน์ พระราชดำเนินไปประกอบพิธีถวายผ้ากฐิน ณ วัดธาตุหลวง เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ถึงวันที่ 19 ตุลาคม 2535 ทรงพระราชดำเนินทอดพระเนตรวัดศรีอัมพร ทอดพระเนตรทุ่งไหหิน เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโรงเรียนพงสาลี โรงพยาบาลวัดแก้วฟ้า วันที่ 27 พฤศจิกายน ถึง 14 พฤศจิกายน 2536 ทรงเสด็จพระกรณียกิจ ถวายผ้ากฐิน ณ วัดอินแปง และทรงเสด็จไปฝั่งแขวงหลวงพระนาง ทอดพระเนตรบ้านทุ่งแป หมู่บ้านม้งดำ ทอดพระเนตรตลาดน้ำ ทอดพระเนตรตลาดสุขสมบูรณ์ ทอดพระเนตรภาพในถ้ำแอ่น พวกเราขอเชิญชวนทุกท่านมาอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอเปือยน้อย มีหนังสือพระราชนิพนธ์หลายเล่ม และเสด็จเยือนแดนต่างๆ ให้ความรู้เรื่องสถานที่ต่างๆของแต่ละประเทศ พวกเรานักศึกษาสกรระดับอำเภอเปือยน้อย ขอขอบคุณครับ